มา ใหญ่ๆเลย สามกษัตริย์เลยครับ เนื้อสันในนำ โอ้ มุดตมลงไปเลย เนื้อสันสุดยอดเลยครับ แก้คาวจังเลยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินแอลกอฮอล์ครับ คักเลยบาดนี้ มา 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 คะน้าบาดนี้ ซดอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวปาดตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ต้มมาเรียบร้อยครับ ใส่เพลงไปอีก เอาเลย ขมๆเลยครับอันนี้ นี่ พริกลงไปอีก เผ็ดๆ เบิดเลยครับพี่น้อง ขมอำลำไป ใส่น้ำปลาอีกพี่น้องจักหน่อย คักๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ มา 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 เกือกตมลงไปเลยครับ เกือกตมลงไปเลยครับ คนนะครับพี่น้อง มาเนี่ย โอ้ย โอ้ ตับหวานจ่วยๆครับพี่น้อง มา มุดตมลงไปเลย อ๋อ โอ้ เนื้อสดครับพี่น้อง เนื้อสัน อันนี้เป็นขี้ริ้วนะครับ 30 กีบ สูตรสดอย่างเดียวครับพี่น้อง มา สดเท่านั้นครับพี่น้อง บางคนก็สิจุเอา อันนี้ผมสูตรสดเลยครับ แต่ถ้าเฮ็ดแจ่วจุกะ เสื้อข้าวโพดอีก เหนียวๆ จังไหมครับ ข้าวเหนียวจักหน่อยครับ จังซี่เลยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไปเลยครับ โอ้ สุดเท่านั้นนะครับ เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ สุดยอด สุดยอด <coughs> เนื้อสดๆ